นะครับผู้ใดสนใจนะครับทีมงานเฮานะครับ ไปติดตั้งฮอดหน้าบ้าน พี่น้องเกษตรกรบ่ต้องเอารถมาเลยนะครับ ผมอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ตะวันออกตะวันตกภาคเหนือภาคใต้เฮาไปเบิดนะครับ ผม ทั้งนี้สะท้อนแสงพี่น้อง <laughs> เนี่ยภาคตะวันตกตะวันออกภาคเหนือ
ทีมงานนะครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับกะ มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องอยู่ที่ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ผมอำเภอชานุมานนะครับ รอบนี้เอาขึ้นมานะ3คันรวดนะครับ แล้วก็จะเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าคันแรกเสาร์นี้นะครับ ติดอยู่ที่ อำเภอชานุมานนะครับ ผม นี่ ลูกค้าก็เป็น ลูกค้า ข้างๆบ้านอยู่โคราชเพิ่นละพี่น้องพอดีเราโทรไปพ้อ ผมพอดีเพิ่นอยู่ข้างหมู่บ้านกันเลยนะครับ แต่ว่าท่านได้เห็นหน้ากันนะเพิ่นกำลังขับรถไถนารถอีหาทิบแดงเข้ามาอยู่ เพิ่นเอาสีเขียวนะครับ ผม แล้วกะที่ไปกุจินารายนะครับ ผม ไปหาไอสาธิตเป็นบ่ต่อ ไอสาธิตท้องจันทร์นะครับอำเภอกุจินารายนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เอื้อนกาฬสินธุ์ แล้วก็ที่เป็นคันที่3ก็ที่เป็นของจอห์นเดีย 45 แรง อยู่ที่จังหวัด ร้อยเอ็ดนี่ <laughs> ร้อยเอ็ด ที่อำเภอโพนทองนะครับ ลูกค้าเก่าเยอะมากนะครับ โพนทอง กุจินารายก็เริ่มเข้ามานะครับ ปีนี้นะครับ แต่ก่อนมีแต่โทรถามมือซื้อนะครับ กุจินาราย จักเป็นอย่าง แต่เดี๋ยวนี้ครับพอได้ เอาเครื่องยกมันเข้าไปใส่แล้วครับฮิตกันขนาดนะครับ เห็นกันต่อกันเห็นปากต่อปากเลยนะครับ ผมกุจินารายแต่โพนทองนั่น หลายขนาดนะครับโพนทอง ไป3จังหวัดเลยนะครับมื้อนี้ มี50แรงสีเขียว2คัน จอห์นเดีย45 1คันนะครับ ผมรอบนี้ นี่แหละครับ ผมยัดใส่รถตู้แล้วก็ผ้านะครับ เจ้าหนึ่ง20ผืน เจ้าหนึ่ง20ผืน เจ้าหนึ่ง10ผืนนะครับ นี่ครับมันที่มาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเด้อ คนก็นอนง้อยอยู่ทั้งน้ำมูนี่แหละเต็มเอเรียนะครับ พี่น้องคอยจะติดตามผลงานเขานะครับ ผมเดี๋ยวคอยจะเบิ่งเพิ่นเอารถมานะครับตัวนี้
แรงมาแล้วนะครับผม
ก็ที่50แรงนะครับไอ้โตนะครับ เพิ่นอยู่เลาะๆกันเนี่ยนะครับอยู่บ้านเลาะๆกันเพิ่นมาอยู่อำนาจเจริญประมาณ30ปีแล้วนะครับ พอดีโทรไปสั่ง นะครับตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยพุ่นละเพิ่น แต่ว่าจำเราจำผมบ่ได้ดอกแต่เราออกจากบ้านมา30กว่าปี โทรไปโดนสั่งอูเขาพอดีเลยนะครับ เพิ่นก็มาติดตั้งให้นี่ครับเครื่องยกมันนั่นเดี๋ยวสูง50แรงนะครับเป็นสีเขียวกระบอกเหลืองนะครับ ทรงสวยแข็งแรงเหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับ ผมตอนนี้ จักอยู่บ้านหยังบ่ทันได้ถามเพิ่นอยู่นะครับ แต่ว่ารู้ว่าอยู่ชนุมานนะครับอำนาจเจริญนะครับ
ประมาณ
ไปถ้าเบิ่ง
ตีไปชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงนะครับก็เรียบร้อยนะครับ L5018 นะครับ เนี่ย สีน้ำเงินสีเขียว สีเขียว นะครับ กระบอกเหลืองนะครับ ผมสวยมากนะครับ ติดสติกเกอร์สะท้อนแสงให้ด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ผมตัวนี้ งามไม่รีพี่น้องสีเขียว ไปไหมตัวเจนไปร้องไหม
อันนี้หลายคนถามเอาไปให้หยัง บอก
เอาไว้ใส่ปากกานี่ <laughs> อันนี้เอาไว้ใส่ปากกาได้พี่น้องเด้อ นี่สีเหลืองนี่เอาไว้ใส่ปากกา <laughs> นี่ครับ จะได้รู้นะครับ สวยๆเลย นี่ครับ <coughs> ตัวค้ำนะ นี่ละที่ร้องให้เบิ้ง พวกหมุนอันนี้แล้วเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถถอดออกได้นะครับเด้อตัวนี้มันนี่เป็นเพจยึดแต่บางรุ่นผมก็บ่ใส่ให้นะครับเด้อ ที่เป็นเพจยึดนะครับ นี่แหละ ถอยออกไปพุ่น ถอยไปหน้าบ้านเราพุ่น ตัวนี้ก็เป็นกระบอกเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็แต่ละผู้ใดอยากเข้าไปเบิ้งก็ได้นะครับเด้อนี่เบอร์โทรเขาก็มีนะครับนี่ เบอร์โทรนะครับ 0981523040 นะครับ ทุกอย่างปกติเบิดบ่ได้เชื่อมตัวรถนะครับ ถ้าเป็นรุ่นพวกรุ่นคูโบต้าพวก L นะครับ ถ้าเป็น L นี่ส่วนมากที่บ่ได้เชื่อมนะครับ control ตัวดึง ดึงง่ายบ่ดึงง่ายบ่ นะครับ อยู่ที่อำนาจเจริญนะครับ อำเภอไอชนุมานนะครับพี่น้องเด้อคนบ้านใกล้ๆกันนะครับ ไอโตนะครับ สมัยเราออกจากบ้านมาประมาณ30 ปีแล้วนะครับ เราโทรมาสั่งโทรไปสั่งผมนะครับ อันนี้ก็รู้อีแตนเรานะครับชัยภูมิ อีแตนชัยภูมินะครับนั่น ก็สำหรับเป็นคนบ้านเดียวกันมาอยู่อำนาจเจริญนะครับ แต่ว่าผมก็จำหน้าเราได้อยู่ แต่ว่า เรากับเห็นผมเป็นเด็กน้อยเราก็อาจจะจำบ่ได้นะครับ สูงนะครับ สูง คุณนะครับ นะครับผู้ใดสนใจนะครับทีมงานเฮานะครับ ไปติดตั้งฮอดหน้าบ้าน พี่น้องเกษตรกรบ่ต้องเอารถมาเลยนะครับ ผมอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ตะวันออกตะวันตกภาคเหนือภาคใต้เฮาไปเบิดนะครับ ผม ทั้งนี้สะท้อนแสงพี่น้อง <laughs> เนี่ยภาคตะวันตกตะวันออกภาคเหนือภาคใต้ นะครับ ไปเบิดนะครับ นี่ ถ้าประเทศลาวขามฟังไปได้ก็สิไปติดให้นะครับเด้อ วันแต่มีลูกค้านะครับ ผมตัวนี้ นี่แหละ บ่ว่าแต่ลาวพม่านะครับ ถ้าเฮามีลูกค้าเฮาก็สิไปติดตั้งให้เบิดเลยนะครับ สวยๆ นะครับ แข็งแรงนะครับ ลงตัว ติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับผม ตัวนี้ ยกสูงๆ นะครับผม นี่แหละ แต่ก็อย่าไปยกหลายคือจั่งอัน <laughs> ลูกค้าอยู่ไสก็อยู่หนองสองห้องนะครับ ยกทีละห้าผืน ผืนละ 2 เมตรเนาะ พี่น้องก็ลองเบิ่งซั่นแหล้ว รถเพิ่นใหญ่เนาะ MU เนาะ นี่ครับ สวยงามนะครับ แข็งแรงลงตัวนะครับ เดี๋ยวสิพาขึ้นมาเบิ่งข้างบนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น control นะครับผม นี่ control ตัวดึงนะครับ สายดึงดำนะครับ ปลดง่ายๆ นะครับผม ตัวนี้การมองเห็นหรือว่าพี่น้องอยากได้ ถ้ามีทุนแหน่จักหน่อย เอาสองกระบอกก็ได้ พวกเฮาก็เฮ็ดให้ได้เบิดนะครับ สองกระบอกก็ได้ หรืออยากได้ชุดตักบวกชุดยกมันนะครับ ก็ได้นะครับ ถ้าผู้ใดมีการยก มีขี้งัวขี้ควาย หรือว่ามีปาล์มมีหยังซี้นะครับ ก็สามารถเอาชุดลูกผสมได้นะครับ ชุดตักบวกชุดยกมันนะครับ ได้ แต่ว่าถ้าผู้ใดต้นทุนน้อย เอาชุดกระบอกเดียวเป็นกระบอกฟอร์ดนะครับ ก็ยกได้บ่แตกต่างกันหยังหลายดอกครับพี่น้อง นี่ ก็สิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีที่ใส่ขวดน้ำได้หนึ่งขวดนะครับ แล้วก็หูจับดึงขึ้นรถ ฝั่งนี้ก็สิเป็น control นะครับ ตัวดึงใกล้ๆ มือ จังหวะการนั่งเฮาบ่ได้ยื้อนะครับ มันสิพอดี เฮายกมือขึ้น จังหวะการนั่งก็สิบ่ได้เขยื้อหน้าขึ้นไปนะครับ มันสิพอดีนะครับ สายก็เดินสายให้เรียบร้อยนะครับเด้อ มีตัวล็อกให้อย่างดีนะครับผม เดินสายให้เรียบร้อยนะครับ สวยงาม นี่แหละ คือให้เรียบร้อยเบิดทุกอย่างนะครับพี่น้องเด้อ นี่ ระยะการมองเห็นนะครับ ทุกอย่างนะครับเด้อ แข็งแรงลงตัวนะครับ สูงๆ นะครับ สูงมากนะครับ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ